สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ถือว่าเป็นไร่พริกเดียวในตำบลปากแรดเลยนะ ที่มีพริกเยอะที่สุดนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่พริกหมู่สิบหกนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณลุงอดิเรกใจซื่อค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ที่นี่ถือว่าเป็นไร่พริกเดียวเลยเนาะในตำบลปากแรดที่มีพริกเยอะขนาดนี้
มี มีมีที่เดียวที่นี่ครับ
อืมโอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยคุณลุงหนูอยากทราบว่า เออให้คุณลุงอ่ะช่วยเล่าประวัติความเป็นมาในการทำไร่พริกหน่อยค่ะว่าเริ่มมายังไงทำไมคุณลุงถึงมาทำไร่พริกได้ค่ะ
อ๋อไร่พริกนี่จริงแต่ก่อนเนี่ยทำมาทิ้งแล้วก็หยุดมานานแล้ว แล้วแต่ก่อนระบบการเครื่องมือการเกษตรเนี่ยมันมันไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้เครื่องมือการเกษตรมันมีทั้งน้ำหยด
อืม
มีทั้ง
อืม
น้ำพุเนี่ยซึ่งน้ำพุตอนนี้ผมกำลังเปิดอยู่นะ
อืมที่นี่ก็มีเหมือนกัน
อ่า มีน้ำหยดมีน้ำพุ ที่นี่ใช้สองระบบ อ่า
มีน้ำหยดกับลำพู
แล้ว แล้วเรื่องพริกเนี่ยมันเป็นเกษตรที่ว่าค่อนข้างจะทำยากคืออาการของพริกก็คือโรคมันกุ้งแห้ง
อืม
เป็นโรคกุ้งแห้งเนี่ย ยากมากยิ่งปีนี้เป็นปีฤดูแห้งแล้ง
อืม
เรียกว่าโบราณแปดสองหนทำกินยากมันจะแล้ง
อื
แล้งมากเลย
ม
ปีนี้ที่ผ่านมาอำเภอบ้านโป่งเนี่ยนับได้ว่าฝนเนี่ย จะนับไม่ได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกษตรกรจะได้รับ
อื ม
เพราะนั้นนี่ก็อาศัยน้ำคลองชลประทานที่ดูอยู่ทุกวันเนี่ยที่ทำเนี่ย
อืม อืม
ที่ต้นทุนการทำพริกเนี่ยมันใช้ก็เรียกว่าต้นทุนก็สูงแล้วเราต้อง
อืม
มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่บางคนโอ้ยพริกนี่ปลูก เดี๋ยวก็เก็บพริกเก็บเม็ดได้อะไรได้อะมันไม่ใช่ง่ายๆที่หรอก
อืม อื
อืมแล้วยิ่งปีนี้ในด้านการค้าการตลาดกระทบเป็นลูกโซ่หมดเลยเวลาเนี้ยื
ม อ ม
เพราะเกี่ยวกับโรคไง
อื
โรคสิบเก้าเนี่ย
ม อืม
ในเมื่อเรามีผลผลิตออกมาถ้าผ่านไปทุกปีเนี่ยรอบนี้ไม่ว่าอะไรอะมะเขือแฟงฟักเนี่ยจะราคาไม่ตกต่ำ
อื
เท่าถ้าเดือนเมษายนมิถุนายนเนี่ย
ม
จะอยู่ราคาที่สามสิบการเกษตรเข้าตลาดสี่เมืองแต่มาปีนี้มันหน้ามือไปหลังมือ
อืม อืม
มันกระทบกันหมดเลยลูกโซ่เพราะตลาดเนี่ย
อืม
ตลาดนัดก็ปิดอย่างบริเวณอย่างตอนเนี้ย นัดบ้านยาง ตำบลกบเนี่ยหมู่แปดหมู่ห้าสั่งปิดหมดแล้ว
อืม
แล้วก็เดี๋ยวคลองท่มก็โดน
อื
ของเบิร์ตเนี่ย
ม
มันก็กระทบหมดกระทบมาถึงด้านการเกษตรแล้วการเกษตรเนี่ยเมื่อไปตลาดสี่เมืองแล้วถามว่าจะระบายออกที่ไหน
อืม อืม อืม
อ่า
ก็คือเรียกได้ว่าพอโควิด
จุดใหญ่เขาเขาจุดใหญ่สี่เมืองเนี่ยเขาจะไประบายลงใต้ลงเหนือกันตอนนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยก็เกิดการกระทบหมดเรื่องการค้าการขาย
อืม
เรียกว่าก็ทำพอ พออยู่ได้ไปก่อนตอนเนี้ย
อื
ไม่ได้ว่า
ม
ผลของมันนะตอนนี้มันสี่สิบนะไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบ
อืม
แต่ถ้าเป็นรอบที่ผ่านมาทุกปีไม่เกี่ยวกับที่เกิดโรคเนี่ย มันก็อยู่ได้พริกเนี่ย
อื ม คุณลุงแล้วอันนี้ที่สวนพริกคุณลุงเป็นพริกพันธุ์อะไรคะ
อ๋อนี่จะทำสองระบบมามีของสอนแดง
มีสอนแดง
กับอัมพวา
กับอัมพวา
ทำสองอย่างแล้วก็มีอยู่อีกอย่างหนึ่งมันหมดไปแล้วไอ้ไอ้นั่นยอดสน
อืม ยอดสน แล้วทำไมคุณลุงถึงเลือกปลูกพริกสองชนิดนี้เป็นหลักอะคะคุณลุง
อ่าทำทั้งสามอย่าง ที่หมายถึงที่ชอบปลูก จุดใหญ่คือว่าอันดับหนึ่งก็คือสอนแดงสอนแดงตลาดมันกว้างมันเผ็ด
สอนแดง อืม
ลงใต้ หนึ่งกว้างสองเผ็ดเปลือกหนา
อืม
เพราะว่าเราไปส่งทางใต้ทางมาเลเนี่ย เปลือกมันหนา
อืม
แล้วเผ็ด อ่า
อืม ก็เลยเลือกพริกนี้เรียกว่านิยมที่สุดเลยป่ะคุณลุง
เป็นพริก อะไรฮะ
นิยมแบบเขานิยมกินกันที่สุดเลยใช่ไหมคะ
คือคือถ้าพูดถึงเป็นพริกลำดับหนึ่งสอนแดงเนี่ยคือพริกแกงไปได้หมดเลยแต่อัมพวานี่มันก็ลองมาอัมพวานี่
อืม อืม
เป็นพันธุ์ออกมารอบสองนี่คืออัมพวานี่มันเป็นพันธุ์ว่าเม็ด เม็ดมันจะใหญ่จะยาวกว่าสอนแดงแต่ความเผ็ดน้อยกว่า
อื ม อืม
เออมันมันต่างกันตรงนี้
อืม แล้วแล้วอันไหนขายดีที่สุดในไร่คุณลุงคะ เป็นสอนแดงหรือว่าอัมพวาเอ่ย
ถ้าพูดถึงสองตัวเนี่ยถ้าพูดตลาดนะ ถูกแพงอะ ถ้าตลาด ถ้ามันแพงนะมันเหมือนกันหมด
อืมเหมือนกัน
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันถูกเนี่ย อัมพวาจะลดลงมา
อืมลดลงมา
ในเรื่องตลาด คนจะใช้สอนแดงเพราะว่าคือความเผ็ดแล้วผิวหนาแล้ว
อ่า
ตีลงใต้เนี่ยมันใช้เวลาไปไกลเนี่ยมันไม่มีผลเสียกระทบกับผู้ส่งออกโน่น
อืม อืม ก็คือเห็นคุณลุงบอกว่าลงใต้อย่างนี้ก็หมายความว่าพริกของคุณลุงเนี่ยไม่ได้ขายแค่ในตำบลปากแรดใช่ไหมคะก็คือไปไกลถึงถึงภาคใต้เลย
มันต่างกันตรงนี้ คือ คือส่งไปแม่ค้ายตองเขาก็รับลงใต้ลงมาเลยไปหมดแหละ
อืม อู้ไปถึงมาเลเซียเลย
เอาทำไมแล้วเขาวิ่งข้ามมา
อื
ลำพังประเทศไทยเนี่ยสินค้าสี่เมืองเนี่ย
ม
ถ้าอยู่ในประเทศไทยอะ ตายตายเพราะอะไรเพราะการเกษตรผลิตออกมาเยอะ
อ่า
มันต้องลงใต้นู่นแล้วใต้ไม่ใช่ว่าใต้แค่สุไหโกลก
อืม
ไอ้ภูเก็ตไม่ใช่นะมันไปยันมาเลเซีย
อื
คำว่าใต้มันไปกว้าง
ม ไปไปถึงนู่นเลย
ไปกว้าง
อืม แล้วอย่างนี้ไปขายส่งออกแบบไปถึงต่างประเทศขนาดนี้คุณลุง เอ่อ ได้รายได้ในการขายพริกอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะสมมติว่าเวลาส่งขายไปทีนึง
ทีนี้ ททีนี้ยังลุงเนี่ย ผลิตทำผลิตทำแล้วก็พื้นที่นี่ก็ขายใครซื้อแต่พื้นที่เนี่ยมันเป็นของกระจาย
อืม อืม
นับนับไม่ได้
อืม
แต่ว่าที่ส่วนใหญ่อะ ส่วนของผามากเนี่ยก็ตีตีเข้าสี่เมืองสี่เมืองพ่อค้าใต้ก็รับต่อจากเราอีกทีหนึ่ง
อืม
มันเป็นงานรับต่อเราไปอีกทีหนึ่ง
อืม
อืม
แล้วราคาค่ะคุณลุงราคาที่คุณลุงขาย
ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่จะพริกแดงก็สี่สิบ
สี่สิบต่อกิโลอ่า
ต่อโล สี่สิบ
สี่สิบบาทต่อหนึ่งกิโล
ถ้าพริกเขียวก็สามสิบ
สาม สิบ
อ่า
อืมแล้วราคาที่คุณลุงขายให้ เออมันจะมีขายปลีกกับขายส่ง หรือว่าคุณลุงขายส่งอย่างเดียวคะตอนนี้
ถ้าพูด มาซื้อตำไร่อ่ะโลสองโลสามโลนี่เขาเรียกขายปลีก
อ่า ขายปลีก
แต่ถ้าขายส่งก็มีเท่าไหร่อ่ะก็
ไปหมดเลยไปหลายๆกิโล
หมดเลยใช่อ่าไปหมดเลย
แล้วราคาเท่ากันไหมคะขายส่งกับขาย
ถ้าพูดราคาขายปลีกเนี่ยตามหลักอ่ะมันน้อยๆอ่ะมันต้องแพงกว่าโลห้าสิบเนี่ยเวลาเนี้ย
แพงกว่า
พริกสดเนี่ย
อืม อืม
จะถามว่าโอ้โหเขาเขาฝังแล้วโลห้าสิบ รวยเลยแต่เขาไม่ได้มาซื้อเราไปร้อยโล
ใช่
เขาซื้อแค่ไม่เกินสองโลสามโลแล้วถามว่าแพงไหมสำหรับคนซื้อเนี่ย ไม่แพง
อืม
เขาซื้อโลละสิบหรือซื้อเราไปโลห้าสิบเขาขายเจ็ดแปดสิบ
อ
แต่เขาไปืนั่งขายทีละขีด
ม อ๋อก็ขายเป็นขีดอืม
มันแบบนั้น อ่า
ก็คือ เออบางคนก็จะมาซื้อปลีก แต่บางคนที่เขามารับไปส่งก็คือมาทีเดียวแล้วเอาไปหลายๆโลเลยถูกไหมคะ
ทีนี้เราเราส่วนที่เหลือจะขายปลีกตามพื้นที่เนี่ย ลุงก็ตีเข้าสี่เมืองเลย
อ๋อ เข้าสี่เมืองไปให้หมดเลยคนจะขายปลีก
ไปสี่เมืองเลยที่โน่นอ่ะเออไปโน่นจะมีพ่อค้าใหญ่ทางใต้อ่ะ
อืม
มันเป็นงั้น
อืม โอเค แล้วอย่างนี้ เออพูดถึงพริกอย่างเงี้ยค่ะ มีปัญหาในการปลูกอะไรบ้างไหมคะ เช่นแบบเออที่คุณลุงบอกว่ามีโรคอะไรนะโรคกุ้งกุ้งแห้ง
มี ไอ้โรคกุ้งแห้งนี่มันจะเป็นเวลาออกดอกออกผลแล้ว
อ๋อ
มันจะเป็นไอ้โรคนี้เกี่ยวว่ามันรักษายากคำว่าโรคกุ้งแห้งเนี่ยมันเป็นโรค คล้ายๆธรรมชาติคืออากาศร้อน
อ๋อ อากาศร้อน
ถ้าร้อนมากเนี่ย ถ้าร้อนมากอะทีแรกอะพริกมันจะเป็นสีนี้ จะเป็นสีนี้พริกอะ
อื
เรียกก้ามปูก้ามปูใกล้จะแก่แดงแล้วใกล้จะแก่แดงแล้ว
ม อ่ะก้ามปู
ถ้าใกล้ถ้าแดงปั๊บมันจะเป็นสีนี้
อ่า สีนี้
นี่
สีนี้คือถือว่า
เนี่ยที่ส่งตลาด
เก็บเกี่ยวได้นะทุกคนนี่เป็นสีนี้
อ่านี่ไอ้นี่ก้ามปูยัง
อันนี้ก้ามปูยังไม่ได้ต้องรออีกหน่อย
ใกล้ ร้อยวันเดียวแล้วล่ะ
อ๋อวันเดียวเท่านั้น
<laughs> เร็ว
โอเคค่ะ
เออ
ส่วนอันนี้คือ
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไม่ไม่แล้วก็คำว่ากุ้งแห้งมันจะเป็นอย่างนี้
อ่า
นี่เขาเรียกว่าโรคกุ้งแห้ง
อ๋อ
โรคกุ้งแห้งเกี่ยวจากเชื้อราหนึ่งสอง เชื้อราไอ้ เกี่ยวกับพวกไอ้แบคทีเรียอะไรต่ออะไรเนี่ยอ่า
แบคทีเรีย อืม
แล้วก็ มันจะกินผิว
อ๋อ ก็คืออย่างนี้ต้องทิ้งเลยใช่ไหมคะคุณลุง
ทิ้งมันจะกินผิวผิวไม่เสียใช้ไม่ได้
อืม
นี่มันจะเป็นงี้
โอเคค่ะ
พริก นี่
แบบนี้
พริกคือตระกูลคือพริกก็โรคของพริกก็คือโรคกุ้งแห้งที่เรียกตามภาษาบ้านนอก
อืมค่ะ
กุ้งแห้ง แต่ถ้าไปตามไอ้นักวิชาการตามเกษตรเขาจะไม่ใช่ว่ากุ้งแห้งแต่ว่าเรียกว่าโรคเชื้อราเกิดจากแบคทีเรียอะไรต่ออะไรแบบนั้น
อ่าอืม อันนั้นคือชื่อโรค
อ่านี่นี่
ชื่อโรคตามที่แบบนักวิทยาศาสตร์เขาเรียก
นี่เรียกง่ายๆคือโรคกุ้งแห้งตามภาษา
โรคกุ้งแห้ งอืม
บ้านนอก
แล้วอย่างนี้พริกคุณลุงอะค่ะ เออมีฤดูเก็บเกี่ยวไหมคะ หรือว่าสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีเลย
มัน พริกเนี่ยถ้าดูแลรักษาดีๆก็ เต็มที่สวยๆหกเดือนจากเริ่มเก็บเกี่ยวเนี่ยหกเดือน
หกเดือน อืม
เอากันแบบสวยๆแต่ว่าถ้าถ้า ถ้าพริกมีราคาเนี่ยเราก็อยู่ได้พริกอ่ะมันอยู่ได้เป็นปีสองปี
โอ้เป็นปีเลย
เป็นปีแต่ว่าถ้าพูดเอาแบบว่าเอากำลังสวยกำลังงามพอดีพอดีไม่เกินหกเดือน
อืม
แต่ถ้าราคาดีเราก็เอาไว้ได้
อืม เอาไว้ได้เรื่อยๆ
ขึ้นอยู่ตลาดอ่า
อืม โอเคแล้วอย่างนี้เห็นคุณลุงบอกว่าเราได้มีเอาเป็นเหมือนเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่คุณลุงบอกว่ามีน้ำพุแล้วก็มีน้ำหยดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
น้ำพุน้ำหยด
ก็คือเอามาช่วยในการทำไร่พริกก็คือตรงนี้มาลดน้ำเหรอคะหรือว่ายังไง
คือน้ำหยด น้ำหยดเนี่ย มันจะ คำว่าน้ำหยดเนี่ยมันจะช่วยลดในการหญ้า
อ๋อ
คือว่ามันจะโดนเฉพาะต้นพริกน้ำหยด
อ๋อ
เนี่ยมันจะหยดหยดตามต้นพริกโคนพริก
อ๋อมันจะหยดแค่ตามต้นพริก
แต่เท่าระบบน้ำพุเนี่ย มันจะกระจายเหมือนฝนหมดเลย
อื
แต่ถ้าพูดนะได้ผลดีคือน้ำพุ
ม น้ำพุได้ผลดีกว่า
มันกระจายเปียกหมดพื้นดินแต่ว่าเราต้องพยายามทำเรื่องหญ้านี่
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเราภาษาเราขี้เกียจทำหญ้าเราเอาน้ำหยด
น้ำหยดก็คือมันจะหยดไปโดนแค่เฉพาะต้นเนาะ
นี่พูด พูด พูดตามภาษาคนขี้เกียจไม่อยากทำหญ้าก็น้ำหยด
อ๋อ
เออถ้าพูดตามภาษาคนก็ยันคือน้ำพุต้องใช้ดูแลหญ้าแต่ว่าพ่นน้ำพุมันดีกว่า
อืม
มันเปียกหมดกระจายหมดเลยมันพ่นมาอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็คือเหมือนรถเราก็ไม่ต้องมานั่งรถ
ไม่ต้อง
ทีละแถวอย่างงี้เนาะ
ไม่ต้องเราตั้งเวลาเปิดเลย
อื
การทำงานมันลดลงมาพวกเนี้ย
ม
เราตั้งเวลาเปิดแล้วกี่นาทีล็อกล็อกหนึ่ง
อืม อืม โอเคแล้วแล้วอย่างงี้พอดีช่วงนี้เป็นช่วงโควิดใช่ไหมคุณลุงคุณลุงได้รับผลกระทบเยอะมากไหมคะ
ห้าสิบแหละ
โอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอถือว่าเยอะมากเลยนะ
คือ ทำไมแล้วก็ด้านตลาดอ่ะ
อืมด้านการตลาดเหมือนยอดขายมันก็ลดลงใช่ไหมคะ
ในเมื่อตลาดเมื่อ เมื่อตลาดกระทบตูมเนี่ยราคาจากพริกปีที่ผ่านมาได้ยินพริกว่าโลตอนนี้หน้าเนี้ยโลก็ต้องเป็นร้อยที่ผ่านมา
อืมอืมอืม
ตอนนี้ร้อยไม่ได้ห้าสิบก็เต็มที่แล้ว
อ๋อขายไม่ได้เหมือนราคาก็ลดลงเนื่องจากโควิดอย่างนี้เนาะ
คือว่าทางตลาดเขา มันไม่รู้จะไประบายที่ไหน
อืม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 
ชาวบ้านก็ไม่ออกนัดก็ปิดเนี่ย
อืม
มันกระทบหมดทุกอย่างใครว่าโลกนี้ไม่กระทบ
อืม
กระทบทุกอย่าง
กระทบหมด
จะมีที่ไม่กระทบคือพวกพนักงานพวกทำเงินเดือนข้าราชการนี่
อืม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 
นอกนั้นหมด
นอกนั้นโดน
เกษตรอุตสาหกรรมแม้แต่ลงมาม่าเขาระบับ ยักษ์ใหญ่ใครยังกระทบไปรอบเนี้ยโดนปิดน่ะ
อืมใช่อืมเรื่องนี้คุณลุงช่วงโควิดเนี้ยค่ะจากเดิมคุณลุงมีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างอะคะ
ก็ไอ้ปัญหามันก็ไม่มีทางแก้ขนาดนั้นแหละมันก็ต้องเนี่ยต้องคอคอเรื่อยไป
อืมพอพอประคองไปเรื่อย
คือพยายามดูแล ดูแลรักษาต้นให้คงที่
ๆอืม
ไม่ใช่ว่าพอกระทบแล้วปล่อยเลย
อืม
พอปล่อยเลยถ้าเกิดเราโรคอีกสามเดือนสี่เดือน เกิดดีขึ้นมาเงี้ย
อืม
เรามาไม่ทันแล้ว
ก็ต้องเริ่มใหม่อย่างงี้เนาะ
ใช่ต้องมานับหนึ่งใหม่อย่างนั้น
อืม เรื่องนี้คุณลุงมีแบบขายออนไลน์หรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะ นอกจาก
ลุงลุงไม่ได้ขายทางออนไลน์
ไม่ได้ขายออนไลน์
เออไม่ได้ขายเพราะออนไลน์เราไปวิ่งของเยอะๆเนี่ยไปส่งออนไลน์มาไม่ได้ของกิน
อื ม อืม
ใส่ถุงไป
อืม
มันไม่ใช่นิดเดียวที่วิ่งมาส่งตามบ้านตามอะไรมาจากอีสานอะไรเนี่ยยุคยาเนี่ยเข้ามาได้ของกันนิดเดียวแต่ทั้งเราเนี่ยของมันเยอะเนี่ยมันไปขายอ่ะไม่ได้วิ่งไม่คุ้มกัน
อืมอืมอืม อืม อื
อืม
ม อืม ก็คือไม่คุ้ม
วิ่งไม่คุ้ม
ใช่ ถ้าเป็น
เออถ้าเขาเอาเราทุกบ้านทุกบ้านไปเนี่ยเส้นทางนี้สินั่น
อ่า ก็คือถ้าเกิดขายได้ไปทีเดียวเยอะๆคุ้มแต่ว่า
<laughs> ได้คุ้ม
ถ้าเกิดสมมติตอนนี้เปิดไปออนไลน์ก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
ไม่ไม่คุ้มหรอกไม่คุ้ม
อืม โอเคค่ะ
อืม อยากขายถ้าเอาทุกบ้านน่ะบ้านละโลละโลโลสี่สิบแค่นั้นแหละไม่ต้องมากหรอก <laughs> ที่มันไม่ใช่
อืม อืม อื มก็คือประคองไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ
อ่าที่ก็ต้องพยายามพยุงต้นดูแลต้นให้สมบูรณ์ให้ดีแล้วเกิดเพราะว่าอีกสามสี่เดือนถ้าเกิดนะเรื่องโรคอ่ะ
อืม
มันลดลงมามันดีขึ้นมาเนี่ย
อืม
อะไรก็จะดีไปตามกันหมด
อืมอย่างคุณลุงอย่างเงี้ยพริกตอนเนี้ยในไร่คุณลุงอะเยอะมากมีถ้าเกิดสมมติว่าขายไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำยังไงคะปล่อยมันทิ้งไว้เหรอหรือว่าไงเอ่ย
ไม่ได้ปล่อยทิ้งเราไปที่โน่นก็หมดจะถูกจะแพง
อ๋อหมดอ๋อแต่ว่าคือผลผลิตเนี่ยสามารถเก็บเกี่ยวได้แต่ว่าราคาก็อาจจะลดลงมาอืม
หมด ใช่ ไอ้ราคามันก็ตามตามเวลาตามสถานการณ์เพราะยิ่งพลิกต่อไปเนี่ยตอนนี้คนปล่อยทิ้งกันเยอะ
อืมอืม อื
ไอ้บ้านเรามันอยู่ใกล้สี่เมืองยังพอทู่ๆไทย
ม
ลากๆกันไปได้นะสมมติอย่างศรีสวัสดิ์เนี่ย
อืม
ชาวบ้านไม่มีปัญญามาส่ง
อืมอืม
มีพ่อค้าคนกลางแล้วทำพ่อค้าคนกลางอ่ะห้าสิบห้าสิบ
อืมอืมอืม
พ่อค้าคนกลางอยู่ได้ แต่ชาวไร่อยู่ไม่ได้
อืม
ก็ต้องปล่อยทิ้งหมด
อืมอืม
แล้วยิ่งปีนี้แล้งด้วยอ่ะ
อืม
มันมันงี้ศรีสวัสดิ์ลุงก็ลงไปเที่ยวไปดูมา
อืมอืมอืม
ไม่มีพริกอ่ะ
อืมโอเคค่ะ
อืม
งั้นเดี๋ยวอยากจะให้คุณลุงเนี่ยช่วยแนะนำคนที่ดูอยู่ใช่ไหมคะเผื่อเขาอยากจะเอ่อเอ่อนำพริกเนี่ยไปปลูกอาจจะเป็นปลูกเป็นงานอดิเรกเป็นอาชีพเสริมหรือว่าเป็นจนไปจนถึงไปปลูกอาชีพหลักเลยควรจะเริ่มยังไงคะคุณลุง
ครับ ใช่ ควรจะเริ่มขั้นแรกตอนนี้นะสถานการณ์นะ สถานการณ์มันไม่ค่อยจะดีเกี่ยวกับโรคภัยตอนเนี้ย
อืม
อันดับแรกอ่ะ ก็อยากพี่น้องปลูกเอาไว้ใช้ไว้กินก่อน
อ่าปลูกไว้กิน
แต่ถ้ามีพื้นที่เยอะจะทำเป็นการค้าขายส่งตามบ้านหรือส่งออนไลน์ถ้าทำได้อะทำไปเลย
อืม อื ม อื
เป็นผลเพราะตอนนี้อะไรทำได้ทำไปเลยแต่ถ้าว่าจะปลูกเยอะๆแบบ
ม
ของผมเนี่ยก็ไม่เป็นไร
อืม
เท่า
ด้วยด้วยความมันต้องใช้ที่เยอะเนาะอืม
ใช่ใช่แต่แต่ว่าจะแนะนำก่อนคนใหม่อ่ะ ไม่ต้องไปทำเยอะหรอก
อ่า เรียกว่า
ทำแค่ไร่หนึ่งหรืองานสองงานพอ
อ่า
อย่าไปทำเยอะเพราะสถานการณ์อย่างนี้ด้วยอ่ะ
อืมอืมอืม ใช
มือให่ม่อ่ะแล้วถ้าอยากมีอะไรอ่ะอยากจะมาเที่ยวที่สวนลุงมาคุยกันได้จะบอก
เออ ได
มาเล้ยแต่จะแนะนำว่าขั้นแรก
นี่ก็คือคุณลุงบอกแล้วนะ
ขั้นแรกอย่าไปเปิดตูมเอาห้าไร่สิบไร่อ่ะอย่า
อืม เรียกได้ว่าหนูควร
เออ
เอ่อ แนะนำว่าเริ่มจากให้เราปลูกกินเองก่อนดีกว่าเป็นผลผลิตเป็นกินในครัวเรือน
ใช่ แล้วก็ค่อย ค่อยๆเหมือนว่าเราศึกเหมือนว่าเราทดสอบตัวเองเราทำได้ถ้ากำลังเรามั่นใจแล้วปลูกได้ระดับไร่ขึ้นไปห้าไร่สิบไร่แต่ตอนนี้อย่าโดดไปทิ้งห้าไร่สิบไร่นะอย่า
อ่าศึกษาไปเรื่อยๆอื ม อย่า อย่าเริ่มจากใหญ่ๆเนาะ
คิดว่าเขาทำไร่เดียวนะถ้าเราทำสนใจดูแลการดูแลถึงไอ้คนทำห้าไร่อะสู้ไอ้คนทำไร่เดียวไม่ได้หรอก
อืม ก็คือ
ไม่ไม่เชื่อก็ทดลองได้
อืม ก็คือหลักๆเนี่ยให้อยู่ที่การดูแลของเรา
ใช่ คือการดูแลเมื่อเราอะทำเกษตรด้านพริกเนี่ยด้านการเกษตรเนี่ยไม่ใช่ว่าเราทำปลูกเป็นนะ
อืม
เราต้องเป็นหมอในตัวไปด้วย
อืม
และต้องศึกษาโลกมันอะมันมีเยอะ
อืม
แต่ละวันเนี่ยแล้ววิธีการฉีดยาจะฉีดยังไงเวลาไหนสมควรฉีดยานอนเวลาไหนสมควรฉีดยาเพี้ยเนี่ยมันไม่ตรงกันอีกด้วยนะ
อืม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 
บางคนนึกว่าฉีดยาตื่นมากูก็ฉีดยาไม่ใช่
อื
ต้องศึกษาต้องเรียนรู้
ม ต้องศึกษาเยอะๆ
เอ่อลุงไม่ไม่ปิดหรอก
อืม อืม
ทำกินเนี่ย
โอเคค่ะ
อยากให้อยากให้ทำ
อืมโอเค
เออมัน เราถือว่าเออมันเป็นบุญเราบอกไปทุกคนแหละเออทำได้หรือไม่ได้นั่นอยู่เท่านั้นเองก็เหมือนตำราไม่ต้องคำว่าคุณตอบได้ล้านหนึ่งอยู่ที่คุณจะทำได้หรือไม่ได้
อืม ใช่ ก็คือเรียกได้ว่าเราอะแนะนำไป แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่แต่ละคนอยู่ดีว่าดูแลได้ดีแค่ไหนเนาะ
ใช่ แต่ ได้ใช่แต่อย่างน้อยก็ถ้ามีความพยายามตั้งใจละ
อืม
ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ต้องได้
อืม
คนน่ะ
อืม
ต้องได้ไม่ใช่ไม่ได้
โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ขอบคุณคุณลุงมาก
อ่า
วันนี้หนูได้ความรู้เกี่ยวกับไร่พริกเยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้ เอ่อ ใครที่ฟังแล้วเอ้ยไม่เข้าใจสามารถมาหาคุณลุงที่ไร่ได้เลยเนาะ
มาได้มาได้
ที่นี่ไร่พริกอยู่ที่หมู่สิบหก
เบอร์โทรโทรมาได้เลย
ศูนย์เก้าสอง ห้าเจ็ดสี่ศูนย์ สองเก้าห้า ได้เดี๋ยว
แล้วก็อีกเบอร์ก็ศูนย์แปดหก
อ่า
ศูนย์แปดหกหนึ่งเจ็ดสามตัว
หนึ่งเจ็ดสามตัว
แล้วก็แปดแปดสี่
ได้ เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่แค่มาถามเกี่ยวกับเรื่องพริกนะ ใครสนใจอยากจะซื้อพริกคุณลุง ไม่ว่าจะเป็นปลีกหรือส่งก็เข้ามาดูได้นะคะ
ได้ได้ ได้เออ
ที่ไร่อยู่ที่
ได้
หมู่สิบหก ตำบลปากแรดนะคะ
ใช่
ยังไงวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณลุงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่าใช้จ่ายของไร่พริกต่อหนึ่งไร่ตกอยู่ที่ปีละ สามแสนหกหมื่น บาท คิดเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดของไร่พริก รายได้รวมของไร่พริกทั้งหมดต่อปีคือ เก้าแสนหกหมื่น บาท คิดเป็น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากรายได้รวมของครัวเรือนในตำบลปากแรด ในส่วนนี้จะเป็นวิธีการปรับปรุงหรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นของการทำไร่พริก วิธีการพัฒนาอาชีพและส่งเสริมรายได้ของการทำไร่พริก